เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาอัปเดตข้อมูลการสร้าง map ในเกม Roblox นะครับตอนนี้ระบบทั้งหมดเนี่ยนะครับเสร็จเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเหลือเช็ค bug อีกนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ระบบเนี่ยครบแล้วนะพร้อมเล่นละคิดว่าน่าจะไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะครับที่จะได้เล่นกันไม่เกินสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะถ้าไม่ได้มี bug อะไรมากก็น่าจะได้เปิดให้ทดสอบกันแล้วก็หลังจากเปิดทดสอบก็น่าจะได้เปิดให้เล่นจริงๆกันเลยนะครับมาดูนะครับระบบที่อัปเดตขึ้นมาจากคลิปที่แล้วนะมีอะไรบ้างนะครับก็ผมไม่มั่นใจว่าผม พูดถึงระบบการตั้งค่าไปหรือยังระบบการตั้งค่านี้ก็มีเพิ่มเติมมาก็คือปุ่มควบคุมนะครับสามารถเข้ามาดูได้ว่าใน พี ซี เนี่ยควบคุมอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีเติมโค้ดโค้ดตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่าสามารถเติมโค้ดรับของได้ก็จะมีกิจกรรมอะไรเงี้ยนะครับกิจกรรมเข้ามา beta test แล้วจะได้ของเลยถ้าเกิดลองใส่ไปมั่วๆเนี่ยนะครับมันจะมันจะขึ้นโค้ดนี้ไม่มีอยู่นะครับแต่เกิดใส่ถูกมันจะได้ของนะก็ทำเตรียมไปแล้วนะครับสำหรับโค้ดดีดีมในส่วนของร้านค้าเนี่ยนะครับพวก game pass ก็เซ็นหมดแล้วนะครับก็จะมี game pass อยู่สองอย่างด้วยกันก็คือเป็น วี ไอ พี นะครับก็มีรายละเอียดที่สามารถดูได้ตรงนี้นะครับก็รายละเอียดของ วี ไอ พี ก็จะมีช่องเก็บของเพิ่มขึ้นสิบห้านะครับจากปกติเนี่ยมีอยู่สิบห้าก็เพิ่มขึ้นอีกสิบห้าก็เป็นอ่าสามสิบนั่นเองนะครับสำหรับคนที่มี วี ไอ พี แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นนะครับตรงนี้ด้านซ้ายบนนะครับว่าเป็น วี ไอ พี นะและอันสุดท้ายนะก็จะเป็น mark พิเศษนะครับก็คือจะมี mark สัญลักษณ์บนหัวนะครับสามารถมาตรงนี้เปิด mark ขึ้นมานะครับก็จะมีหน้าต่างแบบเป็นเหมือนคล้ายๆ achievement นะครับซึ่งตัวนี้ทำมาสองอย่างตรงนี้มี วี ไอ พี แล้วก็กดใช้ปั๊บนะครับมันจะมาขึ้นตรงนี้เท่ปะเพราะว่ามันเท่ดีนะเป็นตัวครอบสัญลักษณ์นะครับถ้าเกิดเราย้ายไฟล์เนี่ยนะครับมันก็จะใช้ได้ทั้งสองไฟล์เลยนะใช้ได้สองไฟล์เลยนะครับแล้วนอกจากนั้นคนที่เข้ามาทดสอบ beta test นะเฉพาะ beta test ล้วนๆเลยก็จะมีไอคอนตัวนี้นะครับซึ่งใครที่เข้ามาเล่นวันเปิดจริงเนี่ยเขาจะไม่มีนะเป็นแบบพิเศษพิเศษนี่สำหรับคนที่ beta test นะครับนี่เป็นแบบว่าศิลปะแบบ pixel art นะครับนี่ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้เป็น beta test นะซึ่งฉายา achievement ตัวนี้จะได้เฉพาะตอนเล่น beta test เท่านั้นนะหลังเปิดจริงแล้วจะไม่สามารถมีไอตัวนี้ได้แล้วนะใครที่อยากได้ก็เตรียมตัวเข้าดีคง Discord ที่อยู่ใต้คลิปนี้ไปรอวันเปิดกันได้เลยนะครับขอใส่ วี ไอ พี แล้วกันสวยมาดูใน shop กันต่อนะครับก็จะมี Dash Dash ตัวนี้นะครับก็จะเป็น skill พุ่งหน้ากด V ในการพุ่งไปข้างหน้านะครับผมเปิดดีก่อนเปิดอันนี้ปุ๊บอันนี้ก็สามารถปิดเปิดได้นะครับปิดเปิดได้สำหรับคนที่ เล่นบนคอมเนี่ยก็สามารถปิดได้คนเล่นบนมือถือก็ต้องใช้ ยู ไอ นะครับ ก็พุ่งหน้านะครับรี cooldown สามวิก็จะสามารถปลดล็อกก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคนที่ ไม่ได้ซื้อ game pass เนี่ยก็จะสามารถมีถอยหลังนะครับที่เอาไว้หลบ monster ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะในส่วน shop ต่อมานะครับก็คือเป็น อี เอ็กซ์ พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ ยี่สิบเก้า Robux นะครับจะเท่ากับหกสิบนาทีนะไม่รู้ว่าอันนี้แพงไปหรือเปล่าตอนแรกกะจะขายสักสิบเก้า Robux มาอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ก็ไม่ได้ว่ามันแพงอะไรอะไรแพงไปก็คอมเมนต์อาจจะปรับราคาอีกทีหนึ่งนะส่วนเงินเนี่ยนะครับก็จะมีสิบเก้าเก้าเนี่ยก็เพิ่มเพิ่มตามจำนวนครับแล้วก็ยิ่งซื้อแพงขึ้นเนี่ยก็จะมีเปอร์เซ็นต์ด้วยเงินก็สามารถเอาไปสุ่มกาชาได้ตรงนู้นอนาคตอาจจะมีเอาไปทำนู่นทำนี้อีกนะครับส่วนเจ้าบ้านวันนี้พอซื้อแล้วขึ้นที่ไหนจะขึ้นตรงนี้ครับจะมาขึ้นข้างบนนี้ก็จะมีคำอธิบายบอกว่ามันเพิ่มอะไรนะครับมันจะเพิ่ม อี พี ทั้ง monster แล้วก็บอสนะครับมันจะเพิ่มตังค์ทั้ง monster และบอสเหมือนกัน ซึ่งตัววินาทีตัวนี้นะครับจะสมทบไปเรื่อยถ้าเกิดซื้อหกสิบนาทีก็บวกบวกบวกไปเรื่อยๆนะครับจะจัดกี่ชั่วโมงก็สามารถจัดได้เลยนะนอกจากนั้นมีอะไรอีกนะครับก็พวก monster บอสอะไรพวกนี้นะครับวางเสร็จหมดละเราไปลองดูกันหน่อยก็สามารถแบบสู้ได้ละสู้ได้สบายๆนะก็มีกระต่ายนะครับตอนนี้มี monster อยู่อ่าเวลหนึ่งกับเวลพันนะครับเวลหนึ่งราคามาเวลพันเลยนะครับถ้าเกิดเวลพันก็จะเริ่มสู้ได้เนาะนี่เวลห้าพันก็จะสบายหน่อยนะครับก็สู้กับน้องแล้วก็มีบอสละบอสตัวนี้ก็จะโหดหน่อยนะครับมันจะเป็นบอสบอสยิงไกลอะนะครับแต่อาจจะโซโล่คนเดียวได้นะวิ่งอยู่ตรงตีนอะไรเงี้ยนะครับนี่ผมเวลห้าพันแล้วผมตีกี่ทีวะเนี่ยโอ้โห โอ้ทำไม่ตายทำไม่ตาย โอเคโอ้โห ผมเวลห้าพันผมโดน ulti ตายเลยนะครับแต่เมื่อกี้ผมฆ่าได้ก่อน นะครับซึ่งตัว achievement นะครับอันนี้ยังไม่ได้ทำนะพอพอฆ่าเสร็จมันจะขึ้นนะมั้ยถ้าเกิดฆ่าบอสครบร้อยห้าสิบตัวเนี่ยก็จะมีอ่า achievement แบบนี้นะครับเป็นแบบฉายาคือบนหัวเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ยังทำภาพไม่เสร็จเดี๋ยวขอไปทำภาพอ่าปีกอะไรพวกนี้มาครอบไปตัวนี้ก่อนนะครับเอาละวันนี้ก็อัปเดตประมาณนี้นะใกล้จะได้เปิดกันจริงๆแล้วนะครับระบบครบแล้วอันนี้พร้อมเล่นแล้วเหลือแค่ผมเช็ค bug นะครับเดี๋ยวผมขอไปเช็ค bug กับเหล่าแอดมินแล้วก็เพื่อนๆที่สนิทสนิทก่อนนะครับถ้าเกิดเจอ bug ก็จะรีบแก้ให้หมดนะเพราะยังไง test beta เนี่ยเดี๋ยวเจอ bug เพิ่มอย่างแน่นอนนะครับก็จะได้แก้กันเรื่อยๆวันนี้มีประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมครับฝากไว้ด้วยนะครับใครที่อยากจะเล่นนะครับแบบว่าเป็น beta tester อะไรเงี้ยนะครับก็เข้า Discord ที่อยู่ในใต้คลิปนี้เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะประกาศวงประกาศวันกิจกรรมกิจกรรมอะไรอย่างนี้กันว่ากันไปนะครับ เออลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวตอน beta เนี่ยเดี๋ยวจะมีการแข่งกันเก็บเลเวลด้วยนะเนี่ยเลเวลตัวเนี้ยนะครับสีแดงเนี่ยนะครับใครเก็บเลเวลมากสุดใน สามสี่ วันที่ beta test เนี่ยเดี๋ยวจะมีของแจกเป็นพวก gaming gear คีย์บอร์ดเมาส์อะไรแบบนี้ยังยังไม่รู้นะว่าอะไรแต่มีแจกแน่นอนใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยมีเวลานะครับแล้วก็คิดว่าตัวเองเจ๋งพอที่จะเก็บเวลแบบเยอะที่สุดนะครับก็สามารถเข้ามาเล่นกิจกรรมมาได้ครับวันนี้ไปแล้วมาเจอกันใหม่อัปเดตหน้านะครับ bye